อสูรพลิกฟ้า อาทิตย์หน้าไปลงจันทร์อังคารพุธนี่ ก็บอกแล้วไงว่าทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกนะข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าอีกครั้งส่งกระจกแห่งวัฏสังสารมาซะแล้วข้าจะปล่อยอาณาจักรของพวกเจ้าไป ปากดีนักนะบนโลกนี้นะมีเพียงไม่กี่คนหรอกนะที่จะมีสิทธิ์ให้โอกาสผู้เป็นจักรพรรดิอย่างข้าผู้นี้นะข้าไม่รู้หรอกนะว่าพวกเจ้าเป็นใครมาจากไหนและข้าก็ไม่อยากรู้ด้วย เพราะว่าพวกเจ้านะ ไม่มีสิทธิ์มาต่อรองอะไรกับข้าในที่แห่งนี้อยู่แล้วจงดีใจซะเถอะที่ได้ตายด้วยคมกระบี่ของข้าผู้นี้ตายซะ จะจัดการข้าด้วยเคล็ดวิชาอันน้อยนิดแบบนั้นเนี่ยนะไอ้หนุ่มน้อยเอ๋ยขั้นแรกเจ้าทลายค่ายกลเกราะทองคำศักดิ์สิทธิ์ของข้าให้ได้ซะก่อนเถอะ ก็ลองดูแล้วกัน อะไรกันนี่ฝ่าบาทถึงขั้นใช้กระบวนท่านี้เลยเหรอพลังของฝ่าบาทช่างแข็งแกร่งกว่าที่พวกเราคิดไว้จริงๆบ้าน่ากระบวนท่านี้ช่างรุนแรงยิ่งนักแบบนี้พวกเราแย่แน่นี่ยืนเบ้อทำอะไรกันอยู่ยังไม่มาช่วยข้าอีกครับ เคล็ดวิชาลมปราณประสาน ต้องชนะสิต้องชนะองค์จักรพรรดิน่ะแข็งแกร่งอยู่แล้วเง่พวกเจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกนะต่อให้องค์จักรพรรดิไม่สามารถทำอะไรเจ้าพวกนั้นได้พวกเราก็ยังมีองครักษ์ขององค์จักรพรรดิอีกตั้ง2คนแถมตอนนี้พวกเขายังไม่ทันได้ออกโรงเลยด้วยซ้ำ ข้าจะให้โอกาสเจ้าถ้าพวกเจ้ากราบร้องขอชีวิตจากข้าข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป มาทำเป็นให้โอกาสพวกข้าจนถึงตอนนี้เจ้ายังทลายค่ายกลเกราะทองคำนี่ไม่ได้และยังจะมาทำวาจาโอหังได้อีกงั้นเหรอ ดีละถ้าอย่างนั้น ก็จงตายซะ <laughs> ไอ้หนูมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ใช้วิธีเดิมๆแบบซ้ำๆแล้วคิดว่ามันจะได้ผลนะ ทีแรกข้าก็คิดนะว่าอาณาจักรปีศาจนี่ไม่มีอะไรเลยแท้ๆที่ไหนได้ที่แห่งนี้ดันเต็มไปด้วยพวกขยะตาหากล่ะ <laughs> ที่นั่งบัลลังก์อยู่ทุกวันนี้ไม่รู้สึกขายหน้าบ้างหรือไงอ่ะ <laughs> คอยก่อนเถอะไม่ว่ายังไงพวกเจ้าทุกคนก็จะได้ตายอย่างสาสมใจแล้วล่ะ ตายซะ อ๋อ รอยอักขระนั่นมันนี่คือเคล็ดวิชาลับขององค์จักรพรรดิปีศาจพลังแห่งสายเลือดปีศาจยังไงล่ะ เป็นไปได้ยังไงกันฮะนี่พวกเราไม่สามารถหยุดการโจมตีได้งั้นเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมกันทำไมข้าถึงสัมผัสได้ถึงพลังจากเทพหงสารุ่นบรรพกาลแห่งอาณาจักรเทพหงสากันล่ะเนี่ยทุกคนรีบหนีไปเร็วเข้าขืนต้านเอาไว้แบบนี้อีกไม่นานพลังนั่นจะโดนพวกเราทุกคนกันหมดแน่ สำเร็จท่านองค์จักรพรรดิทำสำเร็จแล้ว ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าพวกนั้นจะตั้งท่าหนีแล้วงั้นสินะคิดจะหนีงั้นเหรอ คิดว่าจะเข้ามาทำร้ายข้าแล้วจะกลับออกไปจากอาณาจักรของข้าได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอฝ่าบาท ข้าขอฝากเจ้าดูแลชาวบ้านทุกคนในอาณาจักรด้วยส่วนข้าจะตามไปช่วยฝ่าบาทเองท่านพี่ฉางไห่กลุ่มคนพวกนั้นมีฝีมือร้ายกาจแถมระดับพลังของพวกนั้นก็แข็งแกร่งมากเลยทีเดียวข้าว่าพวกเราไปด้วยกันช่วยกันปกป้ององค์จักรพรรดิน่าจะดีกว่า ถ้าเจ้าว่าแบบนั้นก็ย่อมได้ นี่มันกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันทำไมพวกเราถึงได้มาโดนไอ้เจ้านั่นไล่ตามได้แบบนี้มันจะดีหรอครับถ้าเกิดว่าเรื่องนี้หลุดออกไปแล้วล่ะก็คนที่เสียหน้าจะกลายเป็นพวกเราเองนะครับนั่นสิครับยังไงซะเจ้าบ้านนั่นมันก็โง่ตามพวกเรามาแค่คนเดียวอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราหาจังหวะดีๆไม่แน่ว่าพวกเราอาจจะสามารถรวบรวมพลังหมาหมู่แล้วจัดการมันได้ก็ได้นะครับที่พวกเจ้าพูดมาก็มีเหตุผลข้าเองก็มีแผนดีๆแล้วซะด้วยสิพวกเจ้าเองก็รีบๆกันหน่อยก็แล้วกันทำตามแผนได้เลยทราบแล้วครับเมื่อเป็นแบบนี้แล้วพวกเราก็ต้องทำตามแผนให้เต็มที่หนีเก่งจริงๆเลยนะแต่ว่านะต่อให้หนีไปให้ไกลแค่ไหนเจ้าก็ไม่มีวันหนีชะตากรรมของพวกเจ้าพ้นหรอกนะ1 ชั่วโมงต่อมา พวกเจ้าทุกคนแบ่งออกเป็น2กลุ่มและจงทำตามแผนที่ข้าวางไว้ซะทราบแล้วท่านหัวหน้าขอท่านโปรดวางใจได้เลยด้วยแผนการของพวกเราในครั้งนี้พวกเราจะต้องจัดการเจ้านั่นได้อย่างแน่นอนหลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านแล้วนะครับการจะจัดการกับจักรพรรดิและยึดสมบัติวิเศษของมันมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะนะเพราะงั้นแล้วพวกเจ้าก็จงอย่าได้ประมาทเชียวล่ะ ที่ไม่หนีไปเนี่ยเป็นเพราะว่าเจ้าเหนื่อยหรือว่าเจ้ายอมแพ้ที่จะมีชีวิตต่อกันแล้วล่ะหรือว่าเจ้าคิดว่าแค่เจ้าเพียงตัวคนเดียวจะสามารถจัดการกับข้าได้นะ <laughs> ไอ้หนูช่างกล้าพูดออกมาได้อย่างมั่นอกมั่นใจซะจริงเลยนะแต่ว่านะสิ่งที่เจ้าพูดมามันก็ถูกอยู่เรื่องหนึ่ง สิ่งนั้นก็คือเรื่องที่ว่าข้าผู้นี้จะเป็นคนฆ่าเจ้ายังไงล่ะข้าก็ยอมรับจริงๆนั่นแหละนะว่าพลังของพวกเจ้ามันแข็งแกร่งจริงๆแต่ในสายตาของข้าผู้เป็นองค์จักรพรรดิแห่งอาณาจักรปีศาจผู้นี้นะพลังของเจ้ามันไม่มีความหมายอะไรต่อข้าเลยสักนิดดีถ้าอย่างนั้นก็เจอนี่หน่อยจงออกมาไอ้เจ้าเพื่อนยากของข้า ผนึกสัตว์อสูรชิ้นนี้นะมีชื่อว่าเจินเทียนข้าได้รับมันมาตอนที่ข้าได้เข้าไปยังพระราชวังลับและเมื่อใดก็ตามที่ข้าเรียกใช้มันพลังของมันก็สามารถทำลายได้แม้กระทั่งสวรรค์เลยทีเดียวล่ะว่าอย่างไงล่ะถ้าเจ้าเกิดยอมแพ้อยากจะส่งมอบกระจกแห่งวัฏฏะสังสารไว้ให้ข้าตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะโอ้โหนะ ในเมื่อข้ายื่นข้อเสนอแต่เจ้าไม่รับมันถ้าอย่างนั้นก็อย่ามาหาว่าข้าตะแก่ผู้นี้หยาบคายกับเจ้าก็แล้วกันไปเลยสัตว์อสูรของข้า <laughs> ไอ้หนูครั้งนี้นะข้าไม่ออมมือให้เจ้าแล้วนะ สมบัติวิเศษที่อยู่เพียงแค่ระดับชั้นปราณทรราชนี่นะไม่สามารถทำอะไรข้าองค์จักรพรรดิผู้นี้ได้หรอกนะ แล้วเราจะได้รู้กันเราประโยชน์นะ มันไปได้ยังไงกัน มีดีแค่นี้เองเหรอคิดผิดจริงๆที่ข้าผู้นี้ประเมินเจ้าสูงเกินไป ข้าเองก็ประเมินพลังของเจ้าต่ำไปจริงๆก่อนตายข้าจะให้เจ้าได้สารภาพออกมาบอกมาว่าเจ้าเป็นใครเจ้าคงไม่ได้มาที่นี่เพียงเพราะแค่กระจกแห่งวัฏฏะสงสารหรอกใช่ไหมพูดออกมา ไม่พูดอย่างนั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นก็จงตายซะ คิดจริงๆอย่างนั้นเหรอว่าจะฆ่าข้าได้นะ ไม่มีทางสหรอก <laughs> ด้วยเคล็ดวิชาเส้นทางเงาโลหิตนี่เจ้าไม่มีทางจับข้าได้หรอกนะรอข้าก่อนเถอะในไม่ช้าข้าผู้นี้จะยกระดับโลกใบนี้ให้เองอะไรกันจู่ๆก็หายไปอย่างนั้นเหรอ หยุดนะ อะไรกันทำไมข้าถึงไม่ สามารถขยับได้กัน แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อล่ะหลังจากนั้นหยกวิเศษแห่งชีวิตที่เชื่อมต่อขององค์จักรพรรดิก็แตกออกอะไรกัน องค์จักรพรรดิเนี่ยนะถูกฆ่าด้วยผู้ที่อยู่ในระดับต่ำกว่าข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ในตอนที่ท่านปู่ไปถึงนะมันก็สายเกินไปซะแล้วตอนนั้นนะ พวกเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพลังนั่นคืออะไรกันแน่เพื่อความปลอดภัยท่านปู่จึงกลับไปร้องขอให้ท่านผู้อาวุโสทั้ง12คนในสำนักกลับมาช่วยองค์จักรพรรดิแต่ทั้งท่านปู่และท่านผู้อาวุโสทั้ง12เองก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยนับตั้งแต่นั้นฝ่าบาท นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาความแข็งแกร่งและจุดยืนของตระกูลหยุนก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย ถ้าไม่ใช่เพราะความจงรักภักดีที่ตระกูลหยุนมีให้กับองค์จักรพรรดิมาโดยตลอด ข้าเกรงว่าป่านนี้ตระกูลหยุนคงจะถูกตัดออกจากกลุ่มองครักษ์ทั้ง12นานแล้วล่ะแต่ว่านะทั้งอาณาจักรก็มีกลุ่มองครักษ์ตั้ง12ตระกูลเลยไม่ใช่เหรอแม้แต่ข้าเองยังเคยเข้าไปช่วยท่านปู่ของข้าเอ้ยไม่ใช่แม้แต่ข้าเองยังเคยเข้าไปช่วยท่านปู่ของเจ้าเลยแล้วทำไมพวกเขาถึงไม่ไปช่วยกันล่ะข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ไปช่วยกัน ยังไงก็ตามความสัมพันธ์ระหว่างท่านปู่และองค์จักรพรรดิก็ทำให้ท่านปู่ที่มีตำแหน่งเป็นราชาปีศาจได้ขึ้นมาปกครองอาณาจักรปีศาจแทนโดยชอบธรรมแต่ช่างน่าเศร้าที่ท้ายที่สุดองค์ราชาปีศาจก็หายตัวไปอีกคนและไม่เคยมีใครได้พบเห็นเขาอีกเลย หลังๆมานี่นะข้าเองก็คิดๆแล้วว่าในเมื่อเวลาผ่านมานานมากขนาดนี้แล้วและข้าเองก็ไม่ได้ข่าวจากพวกเขาอีกเลย ตระกูลหยุนของข้าก็คงไม่อาจหาญมีหน้ามีตายืนอยู่บนจุดสูงสุดเหนือกว่าตระกูลองครักษ์ไหนๆในอาณาจักรปีศาจได้อีกแล้วล่ะนี่เจ้าหมายความว่ายังไงกันนะที่ว่าไม่สามารถติดต่อหรือว่าหาข้อมูลของกลุ่มคนที่หายไปพวกนั้นได้เลยเป็นเพราะว่าตาประทับผนึกแห่งราชวงศ์ปีศาจและกระจกแห่งวัฏสังสารถือได้ว่าเป็นเครื่องที่สามารถยืนยันได้ว่าองค์จักรพรรดิปีศาจให้ความไว้ใจต่อตระกูลของข้ามากแค่ไหน แต่ในตอนที่ท่านปู่กำลังออกตามหาองค์จักรพรรดินั่นนะ ท่านได้นำมันติดตัวไปด้วยเพราะว่าไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องสมบัติวิเศษทั้งสองชิ้นนั่นเลย จึงทำให้ในตอนที่เขาหายตัวไปของทั้งสองชิ้นนั่นจึงหายไปกับท่านปู่ ในเรื่องของกระจกแห่งวัฏสังสารนั่นนะจึงถือได้ว่าไม่สำคัญเพราะว่ามีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ว่าสมบัติวิเศษชิ้นนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง แต่กับตราประทับประจำราชวงศ์ปีศาจนี่นะคือเครื่องยืนยันอย่างดีว่ามีความเกี่ยวข้องกับคนในตระกูลหยุน ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้อยู่กับใครแล้วล่ะก็อย่างน้อยเราก็ยังสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขาได้ แต่พวกเรากลับไม่พบมันอีกเลยดังนั้นแล้วหลังจากที่องค์จักรพรรดิและท่านปู่หายไป จึงไม่มีใครเคารพนับถือตระกูลหยุนอย่างเราอีกทั้งที่ทุกคนก็รู้ดีกันว่าตระกูลของพวกเรามีสิทธิ์ที่จะยังคงอยู่หากไม่มีตราประทับราชวงศ์นั่นก็เท่ากับไม่มีความชอบธรรมในการปกครองเพราะว่ามีเพียงผู้ที่ถือครองตราประทับผนึกแห่งราชวงศ์ปีศาจนั่นเท่านั้นที่สามารถเปิดดินแดนแห่งอีกาทองคำศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ณปลายหุบเขาอัคคีสายฟ้าอีกาทองคำได้ซึ่งที่แห่งนั้นเป็นที่ที่เก็บไว้ซึ่งบันทึกแห่งอีกาผลาญโลกาที่สืบทอดมาจากวิญญาณแห่งอีกาทองคำอีกทีบันทึกแห่งอีกาผลาญโลกางั้นเหรอให้ตายสิถ้าจำไม่ผิดจัสมินเคยพูดกับข้าถึงเรื่องหนังสือตำราแห่งการผลาญโลกาทั้ง3เล่มและบันทึกทั้ง3เล่มนั้นมีชื่อว่าบันทึกแห่งเทพหงสาปลอบประโลมจิตวิญญาบทลำนำแห่งเทพหงสาและบันทึกอีกาผลาญโลกาไม่คิดเลยว่า1ใน3เล่มนั้นจะมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่แถมยังเป็นเล่มที่มีพลังทำลายล้างสูงที่สุดอีกด้วย แถมตอนนี้ข้าเองก็มีทั้งกระจกแห่งวัฏสังสารและผนึกแห่งราชวงศ์ราชาปีศาจอยู่กับตัวข้าแล้วด้วยนั่นก็หมายความว่าข้า นี่ข้าเล่าอะไรผิดไปหรือเปล่านะพี่หยุนถึงได้หัวเราะคิกคักออกมานะนี่ท่านพี่หยุนท่านหัวเราะเรื่องอะไรกันเหรอ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะไม่มีอะไรข้าก็แค่คิดว่าองค์จักรพรรดิเนี่ยช่างแข็งแกร่งมากจริงๆถึงขั้นที่ว่าได้รับการยอมรับจากท่านเทพอีกาทองคำน่ะเรื่องนี้น่ะทำให้ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยล่ะที่ได้มาที่เมืองนี้ แบบนั้นเองสินะใช่แล้วตอนแรกที่ข้าได้ฟังเรื่องราวขององค์จักรพรรดิน่ะข้าเองก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันนะ <laughs> จริงสิท่านพี่หยุนตอนนี้น่ะพวกเราใกล้ถึงแล้วล่ะผ่านหัวมุมตรงนี้ไปก็ถึงบ้านข้าแล้วล่ะนี่ข้า มาถึงแล้วจริงๆเหรอ ถึงแล้วล่ะพี่หยุนเชิญท่านเข้ามาได้เลยท่านพ่อท่านแม่ ในที่สุดข้าก็ใกล้จะได้เจอกับพวกท่านแล้วท่านพี่หยุนท่านเป็นอะไรหรือเปล่าข้าเห็นท่านยืนเหม่อนะ ข้าไม่เป็นไรเจ้าเดินนำทางข้าไปได้เลยจริงสิท่านพี่หยุน ก่อนหน้านี้ท่านก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าถึงแม้ว่าข้าจะเป็นถึงเจ้าสำนักแห่งตระกูลหยุนนะแต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเคารพนับถือข้ามากนักหรอกนะดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีใครที่ทำตัวหยาบคายต่อท่านเพียงเพราะท่านคุยกับข้าแล้วล่ะก็ข้าเองก็ต้องขออภัยท่านด้วยนะเรื่องนั้นน่ะเจ้าอย่าได้กังวลไปเลยข้าไม่เก็บมาคิดเล็กคิดน้อยหรอกนะที่ข้ามายังบ้านเจ้าในวันนี้น่ะก็เพียงแค่อยากจะมาพบเหล่าบรรพบุรุษและคนในตระกูลของพวกเจ้าก็เท่านั้นเอง ที่เดินอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ใช่ว่าคือท่านเจ้าสำนักแห่งตระกูลหยุนหรอกเหรอใช่จริงๆด้วยนี่นะแหมไม่ได้เจอกันตั้ง 2-3 วันรสนิยมยังไม่เปลี่ยนไปเลยนะแถมยังพาคนไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามาเดินด้อมๆมองๆในบริเวณสำนักของตระกูลอีกแต่ก็ยังว่าแหละนะพวกขยะไม่มีใครเขาคบก็เลยต้องไปหาเพื่อนจากที่ไหนก็ไม่รู้มาคบแล้วงั้นสินะหน่อยหยุนห่าวโย อะไรกันเดี๋ยวนี้กล้าตะโกนใส่หน้าข้ากันแล้วงั้นเหรอคิดว่าจะมีเรื่องกับข้าได้นะช่วยดูสภาพของตัวเจ้าตอนนี้สักก่อนจะดีกว่าไหมคิดจริงๆอย่างนั้นเหรอว่าพลังกระจอกกระจอกของเจ้าแค่นี้นะจะหือกับข้าได้นะช่างเป็นเด็กไร้มารยาทซะจริงแบบนี้ต้องสั่งสอนสักหน่อยแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้ท่านพี่ซินเย่พลังปราณนี่มันผู้ที่อยู่ในระดับปราณชั้นราชันขั้นที่4หยุนซินเย่ชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลหยุนรุ่นใหม่หยุนฮาวท่านหัวหน้าตระกูลนะทั้งวางตัวดีและไม่เคยคิดทำร้ายหรือหาเรื่องใครก่อนแต่เจ้าก็ยังคิดรังแกเขาแต่ข้าเห็นเจ้าทำแบบนี้อีกครั้งแล้วล่ะก็ครั้งหน้าข้าจะไม่ปราณีเจ้าแล้วล่ะนะซินไม่สิพี่ซินเย่ข้าผิดไปแล้วข้าจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกดีมากหากเจ้ารู้ตัวว่าเจ้าผิดแล้วยอมรับผิดครั้งหน้าก็จงปรับปรุงตัวใหม่ให้ดีขึ้นด้วยเข้าใจไหมข้าทราบแล้วพี่ซินจิหยุนเสี่ยวถือว่าวันนี้แกโชคดีไปก็แล้วกันท่านพี่ซินเย่ข้าขอขอบคุณท่านมากที่ช่วยข้าไว้ ขอบคุณอะไรกันพวกเราน่ะคือครอบครัวเดียวกันนะไม่ให้ข้าปกป้องเจ้าแล้วจะให้ข้าปกป้องใครกันเล่า ข้ารู้สึกดีใจจริงๆนะที่มีท่านเนี่ยจริงสินี่ก็ถึงเวลาพอดีตอนนี้พ่อของข้าน่ะน่าจะกำลังฝึกวิชาอยู่ที่ห้องสมาธิท่านพี่ซินเย่พอดีข้ามีธุระต้องพาท่านพี่หยุนท่านนี้ไปพบท่านพ่อก่อนเสร็จเรื่องแล้วเดี๋ยวข้าพาเขามาแนะนำตัวกับท่านนะ งั้นก็ได้ เจ้าเด็กนี่มันช่างโง่เง่าไร้เดียงสาซะจริง อะไรกันจู่ๆก็สัมผัสได้ถึงความไม่น่าไว้วางใจจากคนเมื่อกี้โดยไอจากจิตสังหารที่ถูกปลดปล่อยออกมามากขนาดนี้ ไม่แน่ว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คนดีอย่างที่เราเห็นก็ได้ ดูเหมือนว่าในตระกูลหยุนแห่งนี้จะไม่ใช่ที่ที่เราจะไปไหนมาไหนได้อย่างสบายใจซะแล้วสิ อย่างน้อยแล้วหยุนซินเย่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่น่าไว้ใจที่สุดแล้วนะ ท่านพี่หยุนท่านกำลังคิดอะไรอยู่เหรอ นี่ท่านเหม่อมาหลายรอบแล้วนะ จะอุ่น ไม่มีอะไรหรอกนะ เอาเป็นว่าตอนนี้เจ้ารีบพาข้าไปพบกับท่านผู้อาวุโสหยุนก่อนเถอะ แล้วหลังจากนั้นพวกเราค่อยมาคุยกันได้เลย ที่นี่เหรอท่านพี่หยุน ปกติแล้วท่านพ่อก็จะฝึกวิชาอยู่ที่นี่ ที่นี่เองสินะ <coughs> แม้แต่ลมปราณของข้าเองก็ยังไม่สามารถทำได้เลยงั้นเหรอเนี่ย น้องหญิง พี่ขอแนะนำให้เจ้าทำใจเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไว้จะดีกว่านะ ข้าเองก็เข้าใจว่าท่านทำทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้แล้ว แต่เรื่องแบบนี้นะจะให้ข้าทำใจไหวได้ยังไงกัน ตอนนี้นะเส้นชีพจรทั่วทั้งร่างกายของเขาอ่อนแอลงอย่างรวดเร็ว นี่นะเป็นเพราะผลจากพิษเยือกแข็ง แบบนี้นะไม่ว่ายังไงก็ มู่หยุนโร่ ชิงหง ใครมายืนแอบฟังอยู่ตรงนั้นกัน แสดงตัวออกมา เสี่ยวเอ๋อหลานรัก ท่านลุง ท่านพ่อ เสี่ยวเอ๋อหลานรัก ตอนนี้พ่อของเจ้านะ ช่างเถอะ เจ้าเข้ามาดูด้วยตัวเองเถอะ ท่านพ่อ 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 ข้ามันไร้ความสามารถ ถ้าเป็นเพราะว่าข้าฝึกฝนให้มากกว่านี้ ถ้าเป็นเพราะว่าข้าแข็งแกร่งกว่านี้แล้วล่ะก็ ข้าคงจะสามารถหายาแก้พิษมาให้ท่านได้แน่ ท่านพ่อ ท่านแม่ ไม่คิดเลยว่าข้าจะต้องมาเจอพวกท่านในเวลาแบบนี้